สวัสดีครับสำหรับคนที่มาเจอคลิปนี้ครับก็ตามหัวข้อคลิปเลยนะครับว่าปาฏิหาริย์ข่าวดีที่จะเข้ามาหาคุณใน สามสิบ วันนี้ครับตั้งแต่วันที่คุณมาเจอคลิปครับมาดูกันว่ามีอะไรบ้าง พลังงานไพ่ภาพรวมนะครับไพ่หลักเลยนะครับที่ผมสับได้ก็คือ Promise of the Future เป็นหมายเลขแปดครับหมายเลขแปดเป็นหมายเลข Infinity ครับความไม่สิ้นสุด เป็นหมายเลขแห่งปัญญาก็ได้ เป็นหมายเลขแห่ง knowledge ก็ได้ เป็นหมายเลขแห่งการเขาเรียกว่าค้นพบช่องทางหนทางก็ได้นะครับ Freedom ครับ New Beginning ครับ มี Queen of Swords Ten of Pentacles Six of Pentacles ครับ Temperance Nine of Swords แล้วก็ The Tower ขึ้นมาปิดอีกนะครับ แน่นอนพลังงานของไพ่เนี่ยมันขึ้นมาว่าสิ่งดีๆ ปาฏิหาริย์นะครับที่จะมาหาคุณนะครับ หรือดึงดูดเข้ามาหาคุณใน สามสิบ วันเนี่ยแน่นอนเป็นการเปลี่ยนแปลงนะครับ หลายๆคนเป็นการเปลี่ยนแปลงนะครับ จากความทุกข์กลายเป็นความสุข จากความเศร้าโศกกลายเป็นดีขึ้น จากปัญหาต่างๆ เริ่มคลี่คลาย จากเงินที่ติดขัดจะหมุนเวียนเข้ามาง่ายขึ้น หรือใครที่กำลังรอเงินต่างๆอยู่นะครับ คนที่หยิบยืมเงินไปอะไรต่างๆ จะมีกระแสของการเงินเข้ามา มันเป็นพลังงานของไพ่ที่ใช้คำว่าเปลี่ยนแล้วดีขึ้นสำหรับคุณนะครับ ดังนั้นปาฏิหาริย์สิ่งดีๆเนี่ยต้องบอกว่าเมื่อมันมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ แน่นอนครับ การเปลี่ยนแปลงมันมาพร้อมกับทิศทางโอกาสนะครับ มุมมองใหม่ มันคือช่วงเวลาที่บางคนนะครับที่ผ่านมาเนี่ยเจอสถานการณ์ต่างๆนะครับ ที่ต้องการการเปลี่ยนแปลงแหละนะครับ มีการตัดสินใจต่างๆนะครับ ที่แบบจะเอายังไงดีนะครับ แต่ตอนนี้เนี่ยผมรู้สึกว่าสำหรับคนที่มาเจอเนี่ยคุณเห็นนะครับเป้าหมายแล้ว คุณเห็นเส้นทางแล้ว คุณเห็นว่าคุณจะทำอะไรแล้วนะครับ Queen of Swords เนี่ยมันอาจจะพูดได้ถึงช่วงเวลาของความคิดนะครับสร้างสรรค์ของคุณนะครับ มันไหลมา Promise of the Future เนี่ยมันคือการพาตัวเองไปสู่มุมมองใหม่ๆ จริงๆแล้วในความหมายของไพ่ใบเนี้ยนะครับ มันคือการหยุดพักผ่อนนะครับ การหยุดความคิดแล้วใช้เขาเรียกว่าสัญชาตญาณนะครับ หรือจิตวิญญาณของตัวคุณเนี่ยที่มันสร้างสรรค์นะครับ หรือนะครับอาจจะหมายถึงในเรื่องราวของอ่าบางอย่างนะครับที่มันดีสำหรับคุณเนี่ยกำลังเข้ามาหาคุณ มันเป็นอะไรได้บ้างที่เข้ามาหาคุณ การเงินนะครับที่ดีขึ้น โอกาสในการเปลี่ยนทิศเปลี่ยนเปลี่ยนทางของตัวคุณ อะไรที่รู้สึกเครียด อะไรที่รู้สึกทุกข์ใจ หรืออะไรที่มันไม่ใช่สำหรับคุณ ที่มันทำร้ายคุณนะครับ หรือเอ่อบุคคลสถานที่หรืออะไรต่างๆ คุณจะพาตัวเองออกไป หรือสถานการณ์บางอย่างเนี่ยอาจจะบีบบังบีบบังคับคุณให้คุณต้องตัดสินใจเลือกหรือเปลี่ยนแปลงก็ได้นะครับ และ The Tower มา The Tower มาแน่นอนครับ มันมันเกิดขึ้นนะครับ เหตุการณ์เซอร์ไพรส์ เหตุการณ์อะไรต่างๆที่มันจำเป็นต้องเกิดขึ้นสำหรับคุณ มันจะเกิดขึ้นนะครับ มันคือพลังงานเหมือนถ้าคุณยังจมอยู่ในพลังงานลบครับ แต่มันมีบางอย่างที่มันเป็นพลังงานของการเปลี่ยนแปลงให้คุณ ก้าวไปสู่สถานที่ใหม่ ก้าวไปสู่พลังงานใหม่ ก้าวไปสู่เลเวลใหม่ของตัวคุณเนี่ย แล้วคุณไม่สังเกตเห็น คุณมัวแต่จมทุกข์ คุณมัวแต่คิดถึงอดีตอะไรต่างๆ คุณจะพลาดโอกาสนั้นครับ เหมือน Tower มาเพื่อย้ำเตือนนะครับ หรือกระตุ้นคุณครับ ให้คุณสังเกตเห็น ช่องทางหรือประตูที่ออก ที่เปิดออกนะครับ เพราะว่าอะไร Freedom ใบนี้นะครับ ผมรู้สึกว่า คุณจะไม่กักขังตัวเองนะครับ อยู่ใน ความทุกข์อีกแล้วครับ มัน มันเหมือนสันติภาพ มันเหมือนสันติสุข สันติสุขกำลังเข้ามาหาคุณ ดังนั้นปาฏิหาริย์สิ่งดีๆภายใน สามสิบ วันนี้ที่กำลังเข้ามาหาคุณ อะไรที่คุณทุกข์ใจอยู่ อะไรที่คุณไม่สบายใจอยู่ อะไรที่ คุณรู้สึกว่า มัน มันทำให้ชีวิตของคุณติดขัด ไพ่พระพิฆเนศครับกำลังบอกว่า สัญญาณสิ่งดีๆมันจะเปิดออกนะครับ จักรวาลกำลังจะเปิดออกนำทางให้คุณได้พบเจอสิ่งดี สิ่งที่คุณจำเป็นต้องทำเลยครับในการ สร้างพลังงานของตัวคุณให้ดีขึ้นเลยนะครับ คือความเมตตา คือความรักครับ คือการทำอะไรเพื่อผู้อื่นบ้าง การแบ่งปันเงินออกไป การทำบุญการทำทานนะครับ การบริจาคทานต่างๆ ซึ่งการบริจาคตรงนี้นะครับ ผมอยากจะให้คุณบริจาค แล้วคุณไม่ไม่จำเป็นต้องคิดว่าจะมีอะไรเข้ามาหาคุณนะครับ ให้คุณทำอย่าง แบบ fulfill ตัวเองให้ได้นะครับ ผมรู้สึกว่ามันเป็นพลังงานของการให้บางสิ่งบางอย่างออกไปแล้วคุณจะได้รับกลับมา ดังนั้นเนี่ย การแบ่งปันนะครับออกไปจะเป็นการเพิ่ม ขึ้นความถี่หรือการสั่นสะเทือนสิ่งดีๆให้กับคุณและจะทำให้คุณดึงดูดปาฏิหาริย์สิ่งดีๆเข้ามา ดังนั้นผมมองว่าใน สามสิบ วันนี้ปาฏิหาริย์สิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นสำหรับคุณ โอกาสในการ สร้างชีวิตใหม่มาละนะครับ หลายๆคนที่อาจจะรู้สึกแบบเรื่องงานอะไรต่างๆ รองานอยู่นะครับ หรือรอสัมภาษณ์งานนะครับ หรือรอเรียกตัวหรืออะไรต่างๆ ระหว่างที่คุณรอครับ ลองลองหาอะไรทำดูนะครับ ที่ ลงทุนเล็กๆน้อยๆครับ ให้มันมีกระแสการเงินหมุนเข้ามาหาคุณ ซึ่งเผลอๆมันอาจจะเป็นรายได้หลักที่สร้างเงินให้กับคุณได้อย่างมหาศาลก็ได้ ผมรู้สึกว่าไพ่กำลังบอกว่าอย่าอยู่เฉยๆนะครับ ระหว่างเนี้ย ระหว่างที่คุณรอเนี่ย ปาฏิหาริย์สิ่งดีๆภายใน สามสิบ วัน อย่าอยู่เฉยๆ ให้พลังงานของคุณมัน มัน เขาเรียกว่ายังไงดี ให้พลังงานของคุณมันกระตือรือร้น มันกระเตื้อง มัน มันปรับ ทำบางสิ่งบางอย่างนะครับ มันไม่ใช่ไพ่ที่จะบอกว่าให้คุณอยู่เฉยๆแล้วคุณได้รับสิ่งดีๆ มันเป็นไพ่ของการ กระทำบางอย่างกับพลังงานในตัวคุณ เพื่อให้เกิดสิ่งดีๆ เพื่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นมานะครับ ดังนั้นถ้าใครรู้สึกว่าเครียดอยู่นะครับ มีความขาดแคลนในพลังงานอยู่ ทุกข์ใจอยู่นะครับ เปลี่ยนมันครับ สับเปลี่ยนพลังงานเปลี่ยนแปลงความคิดบางอย่างของตัวคุณก็ได้นะครับ นั่นแหละครับ คือสิ่งที่ อาจจะเข้ามาหาคุณนะครับ ทิศทางการเงินที่ที่ดีมากขึ้นนะครับ โฟลว์มากขึ้น เดี๋ยวมาดูอีกสักใบนะครับ ไพ่ นะครับ ปาฏิหาริย์สิ่งดีๆที่จะเข้ามาหาคุณเนี่ยนะครับ มีอะไรอยากจะบอกกับคุณอีกบ้างนะครับ เดี๋ยวผมหาไพ่ก่อน ผมไม่ได้เตรียมไพ่ ก็สำหรับคนที่มาเจอนะครับ ให้คุณเปิดรับพลังงานเลยนะครับ ในพลังงานตัวคุณนั่นแหละครับ ความคิดคุณ อารมณ์คุณทุกอย่างจะเปิดรับแรงดึงดูดนะครับ นั้นเข้ามา ความสำเร็จมีไหม มีครับ ความทุกข์ใจต่างๆจะหายไปนะครับ ปาฏิหาริย์สิ่งดีๆที่จะเข้ามาคุณภายใน สามสิบ วัน Harvest ครับ หมายเลข สี่สิบสาม บางคนอาจจะเป็น สามสิบถึงสี่สิบสาม วันนะครับ Harvest คือการเก็บเกี่ยวนะครับ คือ คือฤดูการเก็บเกี่ยวนะครับ ฤดูการเก็บเกี่ยวตรงนี้นั่นแสดงว่า มันคือคุณจะได้รับบางสิ่งบางอย่าง ที่คุณได้หว่านออกไป ที่คุณได้กระทำออกไปในพลังงานของคุณ เหมือนการแบ่งปัน เห็นไหมครับ Six of Pentacles เนี่ย มันเป็นพลังงานของการให้การรับ การให้การรับนะครับ คือคุณให้บางสิ่งบางอย่างไป คุณจะได้รับบางสิ่งกับบางอย่างกลับมานะครับ แล้วก็ใช้ ความคิดสร้างสรรค์มากขึ้น ความคิดสร้างสรรค์ตรงนี้เนี่ย มัน มัน มันกว้างมากๆนะครับ แต่ผมอยากให้ความคิดสร้างสรรค์ในมุมมองของผมคือ มุมมองที่ดีต่อสถานการณ์นะครับ ที่คุณเจออยู่ ปาฏิหาริย์ครับ สิ่งดีๆครับ ที่จะเข้ามาคุณใน สามสิบ วันครับ Strength ครับ สามสิบสี่ นะครับ Strength ตรงนี้เนี่ย อาจจะเป็นการให้คุณเนี่ย อดทนนะครับ อดทน รอใน บางสิ่งบางอย่างที่จักรวาลกำลังส่งเข้ามาหาคุณ จักรวาลอยากให้คุณอดทนนะครับ เพราะว่าคุณเจอบททดสอบนะครับ บททดสอบตรงนี้ทำให้คุณเติบโต ทำให้คุณแบบ คุณเจอบททดสอบเรื่องราวของความกังวล ความคิดมากอะไรต่างๆเหล่านี้ นั่นคือจักรวาลอยากจะให้คุณไว้วางใจนะครับ ไว้วางใจทั้งในตัวเอง ไว้วางใจในชีวิตของคุณนะครับ พอ Meet the Future เนี่ย จักรวาล confirm แน่นอนนะครับ สัญญากับคุณแน่นอนครับว่า ชีวิตของคุณจะดีขึ้นนะครับ ชีวิตของคุณจะดีขึ้นเริ่มจากคุณเริ่มที่จะเปลี่ยนแปลงในทุกๆมิติทั้งกายภาพ มิติอารมณ์ มิติของจิตวิญญาณด้วยนะครับ ก็อาจจะเป็นข้อความครับที่ส่งถึงคนที่มาเจอในวันนี้เลยครับ ก็ขอบคุณมากครับ